บัดนี้ ถึงเวลาธรรมกาย คือเวลาปฏิบัติธรรม เพื่อให้เข้าถึง พระธรรมกาย ซึ่ง มีอยู่ในตัวของพวกเราทุกๆคน เป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุด ของพวกเราทั้งหลาย สิ่งอื่นที่จะเป็นที่พึ่งที่ระลึก ยิ่งกว่านี้ ไม่มีอีกแล้ว เวลาแห่งการปฏิบัติธรรม เป็นช่วงเวลาที่มีคุณค่าต่อชีวิตเราเป็นอย่างยิ่ง เพราะ เราจะได้ทำใจหยุดใจนิ่ง แสวงหาหนทางแห่งพระนิพพาน หยุดใจก็ไปสู่อริยมรรค เส้นทางของพระอริยเจ้าทั้งหลาย ซึ่งเป็นทางเอกสายเดียวเท่านั้น ที่จะนำเราให้เข้าถึง ธรรมะภายใน เข้าถึงความสุขที่จะทำให้หลุดพ้น จากความทุกข์ทั้งปวง ปัจจุบันนี้ มวลมนุษยชาติส่วนใหญ่ ยังไม่รู้เป้าหมายที่แท้จริงของชีวิตว่า เกิดมาทำไม อะไรคือสิ่งที่ชีวิตต้องแสวงหา เมื่อไม่มีโอกาสได้ฟังพระสัทธรรม ไม่ได้ประพฤติปฏิบัติธรรม ชีวิตจึงต้องตกอยู่ในท่ามกลางกระแสแห่งความทุกข์ แต่เมื่อไรก็ตาม ที่ได้ลงมือปฏิบัติธรรม และได้ผลแห่งการปฏิบัติธรรม ก็จะเข้าใจได้แจ่มแจ้ง และมุ่งทำหน้าที่ของตนให้สมบูรณ์ ต่อจากนี้ไป ขอเชิญทุกท่าน นั่งหลับตา เจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ ให้นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรด นิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ หลับตาค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายกับ เรานอนหลับ อย่าไปบีบหัวตา อย่ากด ลูกในตา ให้หลับตาพอสบายสบายนะจ๊ะ จากนั้นก็ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดี กะคะเนให้เลือดลมในตัวของเรา เดินได้สะดวก เราจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อย ให้กล้ามเนื้อทุกส่วน ผ่อนคลายให้หมด แล้วก็ทำใจของเราให้ปลอดโปร่ง แช่มชื่น ให้สะอาด บริสุทธิ์ ผ่องใส นึกน้อมใจของเรา มาหยุดนิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7ซึ่งเป็นฐานที่ตั้งถาวรของใจ ฐานที่7นี้เนี่ยอยู่ที่ไหน สมมุติว่า เรานึกหยิบเส้นด้ายขึ้นมาสองเส้น นำมาขึงให้ตึง เส้นหนึ่ง จากสะดือ ทะลุไปด้านหลัง อีกเส้นหนึ่ง จากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้าย ให้เส้นด้ายทั้งสอง ตัดกันเป็นกากบาท จุดตัด เล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมา2 นิ้วมือ ตรงนี้ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งเป็นจุดกำเนิด ที่มันเกิดขึ้นของพระรัตนตรัย ให้กำหนดบริกรรมนิมิตขึ้นมาในใจ เป็นดวงแก้ว กลมใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรลูก ที่เจียระไนแล้ว ไม่มีขีดข่วน คล้ายขนแมว โตเท่ากับแก้วตาของเรา กำหนดก็คือการนึก อย่างเบาๆ สบายๆ ใจเย็นๆว่าที่ตรงศูนย์กลางกายฐานที่7มีดวงแก้วใส บริสุทธิ์ ตั้งอยู่ที่ตรงนี้ พร้อมกับบริกรรมภาวนา ในใจว่า สัมมาอรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง โดยเสียงของคำภาวนา ดังออกมาจาก จุดกึ่งกลางของดวงแก้ว ภาวนาอย่างนี้นะไปเรื่อยๆ จนกว่า ใจจะหยุดนิ่ง เมื่อใจหยุดนิ่งดีแล้ว คำภาวนาก็จะค่อยๆเลือนหายไปเอง เราไม่ต้องกลับมาภาวนาใหม่ ให้รักษา ใจนะ หยุดนิ่งอย่างเดียว สำหรับท่านที่ชอบนึกถึงองค์พระ ก็ให้นึกถึง พระพุทธรูป ที่เราเคารพบูชา องค์ใด องค์หนึ่ง หรือนึกเป็นพระแก้ว ใสๆก็ได้ โดยนึกอาราธนา ให้ท่านมาอยู่ในกลางกายของเรา นั่งทำสมาธิ ภาวนา หันหน้าออกไปทางเดียว กับตัวของเรา ให้นึกถึงองค์พระไป เรื่อยๆอย่างสบายๆนึกให้ต่อเนื่องกันไป ส่วนท่านที่ไม่ถนัดในการนึกถึงดวงแก้ว หรือองค์พระ อยากจะวางใจเฉยๆ ก็ให้ทำใจหยุด นิ่งเฉยๆอย่างสบายๆตรงศูนย์กลางกายฐานที่7ก็ได้ นะจ๊ะ มีวาระแห่งภาษิต ที่ปรากฏ อยู่ใน โอปวุยหะเถราประทาน ความว่า ชนเหล่าใดได้อุปสมบท ชนเหล่านั้นได้ดีแล้วหนอ เราพึงเข้าไปเฝ้าบ่อยๆเมื่อพระพุทธเจ้า มีอยู่ในโลก เราได้เป็นพระราชาผู้มีพละมาก ครอบครองแผ่นดิน มีสมุทรสี่เป็นที่สุด เป็นใหญ่แห่งชนชาวชมพูทวีป28 ครั้ง ก็ได้อานุภาพที่ได้สร้างบุญกับพระพุทธเจ้า ภพที่สุด ย่อมเป็นไปแก่เรานี้น่ะเป็นครั้งหลังสุด เราละความชนะและความแพ้แล้ว ได้ถึงฐานะอันไม่หวั่นไหว ในกัปที่ 3,500 ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ผู้เป็นกษัตริย์มีเดชมาก ทรงสมบูรณ์ไปด้วยแก้ว7ประการ มีพละมาก ก็ด้วยอานุภาพแห่งบุญกรรมนั้น คำปรารภนี้น่ะ เป็นวาจาที่เปล่งออกมาด้วยความสุขสมนัต ในผลแห่งความดีงาม ที่บังเกิดขึ้นกับ พระอรหันต์รูปหนึ่ง เป็นมหาปีติ ที่ไม่ได้หมายความว่า จะบังเกิดขึ้นได้อย่างง่ายๆ และจะบังเกิดขึ้นแก่ผู้ที่ได้ทำความดีแล้วเท่านั้น เพราะผู้ที่สร้างบุญ ย่อมบันเทิงในทุกที่ทุกสถาน ในกาลทุกเมื่อ แม้มีชีวิตอยู่ในโลกนี้ ก็ย่อมบันเทิง ละจากโลกนี้ไปแล้วก็บันเทิงใจในสุข ที่ได้รับจากทิพยสุข ในสุคติโลกสวรรค์ เหมือนประวัติการสร้างบารมี ของผู้มีบุญท่านนี้ ซึ่งในภพชาติสุดท้าย ท่านได้บรรลุธรรมอันสูงสุด และก็ได้ย้อนกลับไปดูภาพการสร้างบารมีในอดีต เห็นการสร้างบุญของตัวท่านเองที่ได้สั่งสมเอาไว้ ก็บังเกิดมหาปิติ เห็นคุณค่าของบุญ และเนื้อนาบุญคือพระรัตนตรัย ได้แก่พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ท่านยังได้เปล่งอุทานอย่างนั้น เรื่องที่จะนำมาเล่าในวันนี้เนี่ย เป็นเรื่องอดีตชาติ ของพระโอปวิหเถระเจ้า ซึ่งท่านเองได้เกิดมาสั่งสมบุญในพระพุทธศาสนา เมื่อย้อนกลับไปศึกษาชีวประวัติของท่าน น่าสนใจทีเดียวนะจ๊ะ เมื่อก่อน ท่านก็เกิดมาแล้วหลายภพหลายชาติ ได้มีโอกาสบำเพ็ญบุญไว้ในพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆ สั่งสมบุญอันเป็นอุปนิสัยแห่งพระนิพพาน แต่ก็ยังไม่มีโอกาส ที่จะได้ทำบุญพิเศษ ที่นำมาซึ่งมหาปีติ จนมาถึงยุคหนึ่ง เมื่อพระชินเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระ มาตรัสรู้ธรรมในโลก ท่านได้มาบังเกิดในสกุลอันสมบูรณ์ด้วยโภคทรัพย์สมบัติ เจริญวัยแล้วก็เป็นผู้มีทรัพย์มาก มีโภคะมาก อยู่ครองเรือน และมีโอกาสฟังพระสัทธรรมจากพระโอษฐ์ ก็บังเกิดความคิดว่า ชีวิตในสังสารวัฏนี้น่ะเป็นทุกข์เหลือเกิน การเวียนว่ายตายเกิด โดยที่ไม่มีบุญติดตัวไปน่ะ รังแต่จะทำให้ชีวิตตกต่ำลงไปเรื่อยๆ เราควรที่จะตักตวงเอาบุญให้เต็มกำลัง ท่านก็ได้รักษาใจให้ผ่องใส มีความเลื่อมใสในพระรัตนตรัย ในพระบรมศาสดา โดยไม่มีความรู้สึกคลอนแคลน แม้ว่าจะมีข่าวคราวอะไรบังเกิดขึ้น คิดแต่เพียงว่า เรายังมั่นคงในพระรัตนตรัย และจะไม่หวั่นไหวกับอะไรทั้งสิ้น ท่านยังคิดเอาบุญอย่างเดียว และได้ไปแสวงหาม้าอาชาไนยตัวประเสริฐ แล้วก็นำมาถวาย บูชาธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระบรมศาสดาเห็นอุบาสก ผู้มีศรัทธานี้นะ นำม้าตัวประเสริฐมาถวาย ก็ไม่ทรงปรารถนา ที่จะทำให้เขาเสียน้ำใจ พระองค์ก็รับเอาไว้ แต่อุบาสกนี้ก็เป็นผู้ ที่มีปัญญาพอสมควรทีเดียว พอได้ทำการบูชาด้วยม้าสินทบ อาชาไนยแล้วก็ฉุกคิดว่าการถวายสัตว์ แม้จะเป็นการบูชาธรรมก็ตาม เป็นสิ่งที่ไม่สมควรแก่สมณะทั้งหลาย เพราะไม่สามารถ ที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้เต็มที่ เราควรถวายกัปปิยภัณฑ์ที่สมควร แก่สมณะบริโภค จึงให้ตีราคากัปปิยภัณฑ์ เท่ากับราคาม้าอาชาไนยตัวนั้น แล้วก็นำกหาปณะจำนวนนั้น ไปซื้ออัฐบริขาร ที่สำเร็จด้วยผ้าฝ้าย ผ้ากัมพล และผ้าโกเชาเป็นต้น แล้วก็ได้ถวายเภสัชแด่หมู่สงฆ์ มีพระบรมศาสดาเป็นประมุข การสร้างบุญในครั้งนั้น ได้ยังมหาปิติ ให้บังเกิดแก่อุบาสกนั้น ตลอดเวลา เมื่อระลึกถึงก็มีแต่มหาปิติทุกครั้ง เขาได้ใช้ชีวิตอยู่จนตลอดอายุไข หลังจากที่จุติจากอัตภาพนั้นแล้ว ก็ได้ไปบังเกิดในเทวโลก เข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดา แล้วก็จะมีม้าอาชาไนยแก้ว บังเกิดเป็นพาหนะ นำไปในทุกหนทุกแห่ง ไม่ใช่มีเพียง ม้าอาชาไนยอย่างเดียวนะจ๊ะ พาหนะที่เป็นทิพย์อันไม่มีประมาณก็บังเกิดขึ้น แม้กลับลงมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็จะเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยพาหนะเป็นอันมาก ใช้สอยได้อย่างสะดวกสบาย ทุกอย่าง ท่านได้เวียนว่ายตายเกิดเรื่อยมา จนมาถึงในสมัย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานี้นะ ท่านก็ได้บังเกิดในเรือนมีตระกูลแห่งหนึ่ง สมบูรณ์ไปด้วยมหาสมบัติมากมาย ภาณะก็มีสมบูรณ์พร้อม ด้วยอานุภาพแห่งบุญที่ได้ทำในครั้งนั้น พอบรรลุนิติภาวะแล้ว ก็มีโอกาส ฟังธรรมจากพระบรมศาสดา กอบด้วยบุญเก่า ในตัวที่เต็มเปี่ยมบริบูรณ์ ทำให้เกิดความศรัทธาอย่างเต็มที่ จึงทำให้ตัดสินใจ ออกบวชในพระพุทธศาสนา หลังจากอุปสมบทแล้ว ท่านก็ได้ตั้งใจบำเพ็ญเพียรอย่างเต็มที่ ใช้เวลาไม่นาน ก็สามารถทำใจหยุดใจนิ่ง ได้เข้าถึงกายภายในไปตามลำดับ จนกระทั่งถึงกายธรรมอรหัต สามารถกำจัดกิเลสอาสวะได้หมดสิ้น อย่างสิ้นเชื้อไม่เหลือเศษ พระโอปวุยหะเถระเจ้า พอได้บรรลุอรหัตผลแล้ว ก็ได้ย้อนอดีตไปดูการสร้างบารมีของตัวท่านเอง ก็เกิดปีติสมนัส จึงเปล่งอุทานว่า นับเป็นความโชคดีของเราจริงๆที่ได้สั่งสมบุญในพระพุทธเจ้า และหมู่สงฆ์ผู้เลิศ และก็ได้เปล่งอุทานบุพกรรมของตนต่อไปอีกว่า เราได้ถวายม้าอาชาไนยแด่พระพุทธเจ้า พระนามว่าปทุมุตตระ ครั้นมอบถวายในพระพุทธเจ้าแล้ว ได้กลับไปเรือนของตนด้วยความปิติ พระอัครสาวกของพระบรมศาสดา มีนามว่าพระเทวินเถระ ผู้เป็นทายาทแห่งธรรมอันประเสริฐ ได้มาที่บ้าน กล่าวว่า พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้นำประโยชน์ทั้งปวง ผู้อาชาไนย ไม่ทรงหวั่นไหว พระองค์ผู้มีจักษุทรงทราบความดำริของท่าน จึงทรงรับเอาม้าอาชาไนยไว้ เมื่อเราฟังอย่างนั้นก็คิดได้ว่าสัตว์ทั้งหลาย ไม่ควรที่สมณะใช้สอย เราควรที่จะแปลงเป็นสิ่งที่ใช้สอยได้ จึงให้ตีราคาม้าสินทบ ซึ่งมีกำลังวิ่งเร็วดังลม และก็ถวายของ ที่เป็นกัปปิยะ ที่สมณะสามารถบริโภคใช้สอยได้ เท่ากับราคาม้า ได้มอบกัปปิยภัณฑ์ แด่พระพุทธเจ้า พระนามว่า ปทุมุตตระ เราก็ถึงในกำเนิดใดๆคือความเป็นเทวดาหรือมนุษย์ ม้าอาชาไนยอันมีกำลัง วิ่งเร็วดังลม สวยงามองอาจ ย่อมเกิดขึ้นกับเรา และมีภาณะที่วิเศษ ล่วงภาณะของชนทั้งหลายในโลก ชนเหล่าใดได้อุปสมบท ชนเหล่านั้น ได้ดีแล้วหนอ ควรที่จะเข้าหาสมณะบ่อยๆถ้าพระพุทธเจ้ามีในโลกก็ควรเข้าไปหา เพราะพระพุทธองค์คือเนื้อนาบุญ พระศาสนาของพระองค์ท่าน ก็เป็นเขตแห่งบุญอันยอดเยี่ยม โดยอานุภาพแห่งบุญที่เราได้สร้าง เราได้เป็นพระราชาผู้มีพละมาก ครอบครองแผ่นดิน มีสมุทรสี่เป็นที่สุด เป็นใหญ่แห่งชนชาวชมพูทวีป28 ครั้ง ภพชาตินี้เป็นภพชาติสุดท้าย เราละความชนะ และความแพ้แล้ว ได้ถึงฐานะอันไม่หวั่นไหว ได้บรรลุคุณวิเศษเหล่านี้คือ ปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์แปด และอภิญญาหก เราทำให้แจ้งชัดแล้ว คำสอนของพระพุทธเจ้า เราทำเสร็จแล้ว นี้ก็เป็นผลแห่งบุญ ที่เราได้สั่งสมเอาไว้อย่างดีแล้ว ในการครั้งนั้น เห็นไหมจ๊ะ ว่าเรื่องราวที่หลวงพ่อนำมาเล่านี้เนี่ย เป็นอุทาหรณ์การสร้างบารมีได้เป็นอย่างดี เมื่อมีจิตที่บริสุทธิ์ กอบด้วยสติปัญญา ย่อมสามารถที่จะกอบโกยเอาบุญใหญ่ได้อย่างเต็มที่ นักสร้างบารมีทั้งหลายในอดีต ที่ท่านได้บรรลุธรรม เข้าพระนิพพานไปแล้ว ท่านเหล่านั้น ก็ยังเหลือร่องรอยแห่งความดีเอาไว้ ให้เราทุกๆคนได้ดำเนินรอยตาม พอเราทราบกันอย่างนี้แล้ว หากปรารถนาอานิสงส์พิเศษอย่างไร ก็ให้ทำบุญอย่างนั้นนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา มีมหาสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง สมบัติอัศจรรย์ทันใช้ สร้างบารมีในชาตินี้นำบังเกิดขึ้น ให้เป็นยอดนักสร้างบารมี ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ